จงอธิบายเหตุทั้ง5อย่างเหล่านี้ว่าทำให้เกิดทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตได้อย่างไร ยกตัวอย่างประกอบด้วย คำตอบคือ เหตุที่ทำให้เกิดทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตมี5ประการคือ 1. ทิฏฐิชชาสยตา เป็นผู้มีความเห็นผิดเป็นอัธยาศัย 2. ทิฏฐิวิปปันนะปุคละ เสวนตา ชอบคบหากับบุคคลผู้มีความเห็นผิด 3. สัทธัมมวิมุขตา เป็นคนหันหลังให้พระสัทธรรม 4. มิจฉาวิตักกะพะหุลตา ชอบคิดแต่เรื่องที่ผิดผิด 5. อโยนิโส อุมะมุชนัง เป็นคนจมอยู่ในความคิดเห็นที่ไม่แยบคาย อธิบายความว่า 1. บุคคลที่เคยมีสัสสตทิฏฐิหรืออุจเฉททิฏฐิมาในภพก่อนๆนั้น ความเป็นสัสสตทิฏฐิและอุจเฉททิฏฐินี้ย่อมติดอยู่ในสันดานของบุคคลนั้น และทำให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดต่อมาในชาตินี้ได้ เพราะฉะนั้นในชาติปัจจุบันนี้ แม้ว่าในตอนแรกจะยังไม่มีความเห็นผิดเกิดขึ้นก็ตาม แต่ภายหลังเมื่อได้ยินหรือได้รู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้ว ย่อมมีความสงสัยและความไม่เชื่อเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ถ้าได้ยินได้รู้เรื่องราวของลัทธิศาสนาอื่นๆแล้ว ก็เกิดความเชื่อถือเห็นพ้องด้วยได้ง่ายเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะความที่ตนเป็นผู้มีสัสสตทิฏฐิและอุจเฉททิฏฐิเป็นอัธยาศัยมาแต่ภพก่อนๆนั่นเองประการหนึ่ง 2. หรือบุคคลที่ชอบคบหาสมาคมกับพวกมิจฉาทิฏฐิบุคคล คือคนที่ไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ก็เป็นเหตุให้มิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นแก่ผู้นั้นได้ง่าย หรือบุคคลที่ได้ซ่องเสพสมาคมกับพุทธศาสนิกชน เพียงแต่ชื่อแต่ไม่มีความรู้ในสภาวะธรรม และจิตใจก็มิได้เลื่อมใสอย่างแท้จริง เช่นนี้แล้ว ก็เป็นเหตุให้ผู้ที่คบหาสมาคมด้วยนั้น เกิดความเห็นผิดขึ้นได้ง่าย ประการหนึ่ง 3. หรือบุคคลใดไม่มีความสนใจฟัง อ่าน เรียนในพระสัทธรรม คือธรรมที่เกี่ยว